รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัญหาอุทกภัยส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ เมื่อนายกรัฐมนตรีสั่งการทุกกระทรวงออกสำรวจความเสียหายให้กำลังใจชาวบ้าน หลังน้ำลดลงจะได้เข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟู กระทรวงการคลังจึงเตรียมจัดสรรงบประมาณเสนอครม.ซ่อมผนังกั้นน้ำ ถนนถูกกัดเซาะตัดขาดหลายเส้นทาง และโครงสร้างพื้นฐานในหลายจังหวัด
ผมจะได้นำปัญหานะครับที่น้ำท่วม ในชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับในเรื่องการทำพนังกั้นน้ำนะครับในยามน้ำหลากแบบนี้นะครับก็จะได้ผลักดันงบประมาณหลายๆธนาคารนะครับให้มีมาตรการนะครับออกมาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเช่นในเรื่องของการพักการชำระหนี้ พักดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยนะครับในเรื่องต่างๆนะครับรวมถึงการให้กู้ยืมเงินนะครับในการซ่อมแซมบ้านบ้านซ่อมแซม ที่พักอาศัย
กระทรวงการคลังยังมอบหมายให้แบงก์รัฐช่วยเหลือดูแลเมื่อปริมาณน้ำลดลง อย่างเช่นธนาคารออมสิน นำแผนช่วยเหลือฟื้นฟูประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ ผ่านโครงการฝึกอาชีพช่างประปาไฟฟ้า การส่งเสริมแฟรนไชส์สร้างรายได้เสริม การผลิตสินค้าส่งขายออนไลน์ เพื่อหารายได้เพิ่มให้กับชุมชน
ปัญหาจากโควิด ปัญหาจากน้ำท่วมทำให้คนอาจจะขาดอาชีพตกงานขาดรายได้นะครับเราก็จะมีโครงการเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับก็จะเป็นโครงการใหญ่ของธนาคารที่จะทำตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงในช่วงกลางปีหน้าเป็นต้นไปนะครับก็เริ่มตั้งแต่เอาคนมาฝึกอาชีพเอามาคนมาเรียนรู้เข้าโครงการต่างๆนะครับให้สินเชื่อไปเพื่อสร้างอาชีพนะครับเป็นเป็นช่างเป็นคนขายอาหารเป็นคนขายกาแฟหรืออะไรก็ตามมีแฟรนไชส์ให้นะครับแล้วก็รวมถึงบางส่วนถ้าอยู่ในพื้นที่อย่างกทมก็กำลังร่วมกับกทมหารือกันอยู่นะครับว่าจะจะจัดหาพื้นที่ให้ขายของด้วยนะครับว่าจะจะครบวงจร
ธนาคารออมสินยังเดินหน้าพักหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยในช่วงสามเดือนแรก การออกสินเชื่อรายย่อยไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรก รวมไปถึงสินเชื่อเคหะ กู้ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท คิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีแรก เพื่อนำมาซ่อมแซมร้านค้าที่อยู่อาศัยให้กลับมาเปิดบริการได้เหมือนเดิม
สินเชื่อที่เอาไว้ในการซ่อมแซมบ้านที่ประสบปัญหาอาจจะเป็นคนที่กู้บ้านเดิมกับเรานะครับกู้สินเชื่อบ้านเดิมแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นก็มากู้เพิ่มนะครับเพื่อซ่อมแซม
ช่วงหน้าไปติดตามดูว่าธอส.ได้เตรียมแผนช่วยเหลือฟื้นฟูซ่อมแซมที่อยู่อาศัยจากผู้ได้รับผลกระทบน้ำท่วมอย่างไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ครับ ชาวบ้านที่อาศัยริมแม่น้ำป่าสักริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากน้ำลดลงสิ่งที่ต้องทำก็คือการรื้อถอนทำความสะอาดบ้านเรือนซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมธอส.เป็นหน่วยงานดูแลเรื่องบ้านโดยตรงจึงเร่งช่วยเหลือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตั้งวงเงินเอาไว้รองรับหนึ่งร้อยล้านบาท
จริงๆท่านอาจจะไม่ใช่ลูกค้าของธอสท่านก็ยังสามารถที่จะยื่นเรื่องเข้ามากู้มาซ่อมสร้างได้นะครับในการที่ปรับปรุงบ้านบ้านพักที่ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับอันนี้ก็สามารถดำเนินการได้ส่วนลูกค้าของธอสเนี่ยก็คงมีช่องทางในการที่เข้ามาติดต่ออยู่แล้วนะครับที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องของการลดดอกเบี้ยในเรื่องของการของงบในการซ่อมแซมต่างๆครับก็สามารถดำเนินการได้ทันทีครับ
เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนมาก และผมค้าขายด้วยช่วงก่อนที่น้ำท่วมก็คือโควิด แล้วก็มีน้ำท่วมมาซ้ำเติมอีกก็ก็ก็แย่พอสมควรครับ
อยากให้หลายๆหน่วยงาน
ใช่ครับอยากให้รัฐบาลและหน่วยงานไหนครับคือคือถ้าถ้ามาช่วยได้ครับอยากมาช่วย
ธอส.ได้เตรียมความช่วยเหลือผ่านเจ็ดมาตรการครอบคลุมทั้งการลดดอกเบี้ยการให้กู้เพิ่มเติมและยื่นให้กู้ใหม่คิดดอกเบี้ยต่ำเช่นลูกค้าเดิมขอยกเว้นดอกเบี้ยสี่เดือนแรกการขอกู้เพิ่มหรือกู้ใหม่เพื่อสร้างหรือทดแทนหลังเดิมรวมไปถึงการกู้เพื่อซ่อมแซมให้กู้ต่อรายไม่เกินหนึ่งล้านบาทคิดดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งปีแรก
ซึ่งก็จะมีปัญหาว่าในส่วนของได้รับผลกระทบทางด้านรายได้เนี่ยท่านยังไม่มีรายได้นะครับก็เรียนว่าเราสามารถที่จะนำตัวรายได้ในช่วงที่ก่อนได้รับผลกระทบเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์สินเชื่อได้นะครับเพราะว่าวงเงินที่กู้ซ่อมแซมเนี่ยก็คือโดยหลักแล้วก็จะไม่สูงมากนะครับ
สำหรับลูกหนี้ เอ็น พี แอล ไม่ต้องปวดขมับให้กลุ้มใจธอส.เปิดให้เจรจาประนอมหนี้ไม่คิดดอกเบี้ยนานถึงสี่เดือนแรกโดยไม่ต้องชำระเงินงวด จากนั้นเดือนที่ห้าถึงสิบหกคิดดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยให้ผ่อนชำระเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือน หวังให้บ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้มากจนเกินไป
ก็เรียนว่าสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับรวมถึงลูกค้าของอาคารสงเคราะห์นะครับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เราก็ออกมาตรการเข้ามาบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงของอุทกภัยครั้งนี้นะครับทั้งในเรื่องของถ้าเกิดท่านเป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วเนี่ยก็ลดดอกเบี้ยลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่เดือนนะครับสำหรับที่จะกู้ซ่อมแซมหรือว่ากู้ในการที่จะปลูกหลังใหม่เลยนะครับถ้าเกิดผลกระทบมากเนี่ยเราก็มีดอกเบี้ยอัตราพิเศษให้นะครับแล้วก็อาคารสงเคราะห์เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
การฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านการสร้างอาชีพเสริมนับเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดและน้ำท่วมที่มาซ้ำเติมจะได้มีกำลังใจต่อสู้เมื่อปริมาณน้ำลดลง เรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ชมย้อนหลังผ่านเว็บไซต์สำนักข่าวไทยอสมท พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ